คลิปนี้นะคะจะพามาดูค่ะความเป็นทีมเวิร์คของสาวๆ Blackpink นะคะ คงต้องบอกค่ะว่าการกระทำนะคะสำคัญกว่าคำพูดค่ะ อันนี้นะคะมาดูกันเลยแล้วกันค่ะ เป็นคลิปเบื้องหลังนะคะ ตอนที่มีการซ้อมก่อนที่จะขึ้น stage ค่ะ ก็จะเห็นได้นะคะว่าลิซ่า Blackpink ค่ะ เป็นคนที่มีความสามารถเนาะเก่งในเรื่องของการเต้นนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เธอก็จะคอยเช็คลายการเต้นนะคะให้กับเหล่าบรรดา member ค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ เจนนี่ก็มีการสะกิดนะคะ ให้กับจีซูนะคะ หันไปฟังที่ลิซ่าจะบอกนะคะ ในขณะที่โรเซ่นะก็เต้นนะคะ ในไลน์ของเธอนะอยู่ข้างๆนะคะ ส่วนถัดมาค่ะก็เป็นบรรยากาศค่ะ ขณะที่สี่สาวแบล็คพิงค์ค่ะกำลังอยู่บน stage นะคะ แล้วก็ไมค์ของลิซ่าค่ะ มันก็เกิดอาการดับๆติดๆนะคะ ทีนี้เนี่ยก็ร้องแล้วก็อยู่บนเวทีใช่ไหมทั้งโรเซ่แล้วก็จีซูค่ะ ก็ทำหน้าที่นะคะร้องตรงส่วนนั้นไปค่ะ ส่วนลิซ่านะคะก็มีการสะกิดค่ะ บอกให้กับเจนนี่นะคะ ซึ่งตอนนั้นค่ะเจนนี่เธอก็มีการนะคะชี้ให้กับทีมงานข้างล่างเนาะให้ทราบนะคะว่าเออไม่มีปัญหาให้แก้ไขสถานการณ์ตรงนั้นนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะทำให้เห็นค่ะว่าที่คนอื่นนะเคยเล่าๆให้เราฟังมานะคะ อย่างตอนที่ผู้กำกับนะคะ Netflix อย่างคุณแคโรไลน์ซูนะบอกว่าเจนนี่เนี่ยมีภาวะผู้นำนะคะ หรือว่าพี่ซูนะก็เคยเล่านะว่าเวลาที่แบบว่าเลือกไม่ได้หรือตัดสินใจอะไรไม่ได้เนี่ยก็มักจะให้เจนนี่เนี่ยแหละเป็นคนตัดสินใจนะคะ คือเธอมีความเด็ดขาดอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งถ้าจากเหตุการณ์ตรงนี้เท่าที่มองนะคะ ขนาดว่าเออไม่ไม่ติดนะ ซึ่งลิซ่าอาจจะบอกเองก็ได้นะ แต่เธอก็ยังเลือกนะคะ ที่จะให้สกิดแล้วก็ให้เจนนี่เป็นคนช่วยตรงส่วนนี้นะ เรียกได้ว่าแต่ละคนก็มีบทบาทแล้วก็มีมิติในของตัวเองนะคะ มีความสามารถแล้วก็มีจุดเด่นเป็นของตัวเองอ่ะ ถึงได้ประกอบกันนะคะ มาเป็นแบล็คพิงค์ที่สมบูรณ์แบบในทุกวันนี้นะคะ เพราะว่าทุกคนนั้นรู้หน้าที่ของตัวเองนั่นเองนะคะอ่ะก็เอาบรรยากาศแล้วก็เรื่องราวค่ะที่เห็นนะ แล้วก็ดูแล้วเออใช่เลยนะเนี่ย คือพวกเธอเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ ตามที่เคยเล่าให้ฟังเนาะ ก็พอดีนะคะ เห็นคลิปเนาะ ก็เลยเอามาฝากแล้วกันค่ะ เป็นเรื่องราวค่ะของพวกเธอค่ะที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า